มาแล้ว มา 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 มากันอีกแล้วจ้า มาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคน ของแซ่บ ของอร่อย ของนัว มาพบเจอกันอีกแล้วจ้านะคะ วันนี้พบเจอกันในช่องมีดีเต็มพุง มาแล้วทุกคน ตำข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าร่างกายขาดปลาร้ามันไม่ได้จริงๆนะคะ ขาดปลาร้าไม่ได้จริงๆนะคะ ทุกคนนะคะ มันต้องมีปลาร้าเข้าสู่ร่างกายนะคะ เตรียมเลยนะคะ เตรียมตัวแบบให้มั่นให้เหมาะนะคะ วันนี้เรามีเป็นข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า แล้วก็มีกุ้งสะดุ้งนะคะ ทุกคน มีกุ้งสะดุ้งแล้ววันนี้มีเป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งฝรั่งนะคะ ผักบุ้งฝรั่งเป็นผักบุ้งธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะ เขาจะมีชื่อว่าอะไรลืมไปแล้วนะคะ เก็บมาเมื่อตอนซัมเมอร์ แช่ฟรีซไว้แข็งปักนะคะ กินเมื่อไหร่ก็ออกมา รสชาติมันไม่เหมือนผักบุ้งบ้านเราหรอกนะคะ มันคนละอย่างเลย มันเปรี้ยวมากๆนะคะ ก็เอาไปแกงเทโพอย่างนี้เหมาะเนาะ แต่แม่จ๋าก็เอามากินกับอันนี้แหละเนาะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ลองดูมา ทุกคนลุยกันเลยมา แซ่บๆกันอีกแล้ว โอ้โห วันนี้ น้ำลายแตกน้ำลายไหล ได้กลิ่นปลาร้าตอนต้มหม้อปลาร้า ต้มหม้อปลาร้านี่กลิ่นอบอวลไปหมดเลยนะทุกคน <laughs> กลิ่นอบอวลกันเลยทีเดียวนะคะ มา ลืมได้ไง ลืมได้ไง ลืมเวลาต้มหม้อปลาร้าลืมใส่พริกลูกโดดลงไป มาค่ะนี่ ผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่ง <laughs> ทางที่นี่เขาจะ มันเป็นวัชพืชของเขานะ มันเป็นวัชพืชของชาวนานั่นแหละนะ แต่เราก็เอามากินได้นะ มา มาทุกคนมา ลักษณะที่เกิด ลักษณะลำต้น เขาจะไม่ได้เกิดตามแบบว่า แหล่งน้ำหรืออะไรเหมือนผักบุ้งบ้านเราทั่วไปนะคะ แล้วลำต้นเขาจะเป็นเหมือนต้นไม้ เหมือนวัชพืชที่ตั้งต้นขึ้นนะคะทุกคน มันจะสูงเหมือนประมาณ ถึงไหล่ได้นะคะ แต่เราจะไปเก็บตอนที่ต้นเขาแบบว่าขึ้นมาจากดินได้แบบว่ายังไม่ยาวนะคะ เราไปเก็บได้ แล้วใบเขาจะคล้ายคล้ายผักบุ้ง นะคะ แล้วเขาก็จะเป็นป้องๆค่ะทุกคนนะ รสชาติเขาไม่เหมือนผักบุ้งเราหรอกนะคะ แต่เราก็เรียกเขาผักบุ้งเพราะเขามีความคล้ายคลึงอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ ใบมันเนาะใบมันคล้ายคลึงแล้วก็ลำต้นเป็นป้องๆก็เลยเรียกผักบุ้งแต่จริงๆเขาไม่เหมือนผักบุ้งเรานะรสชาติก็ไปคนละเรื่องเลยนะคนละโลกเลยนะเปรี้ยวเปรี้ยวมากๆ ก็โอเคกินได้อยู่ในสำหรับคนที่ กินง่ายๆแบบแม่จ๋าเนาะ แม่จ๋าก็ กินง่ายๆเนาะอะไรก็ไม่ค่อยแบบว่า โอ้อันนั้นไม่กินอันนี้ไม่กิน กินหมด กินหมดว่าแต่อันไหนที่เขาบอกว่ากินได้มาทุกคน กุ้งสะดุ้งเด้งๆ ปลาร้าหอมโชยมาก เส้นขนมจีนเวียดนาม เหนียวนุ่มดีแท้ทุกคน เป็นขนมจีนแห้งนะเรามาต้มเอา <laughs> ลืมดูวันนี้ไม่มีหอมแดงที่ในครัว ใส่หอมหัวใหญ่แทนแล้วกัน <laughs> ลืมดูมันได้ความฉุน แต่ว่ามันจะหวานเนาะหอมหัวใหญ่มันจะหวาน หอมแดงมันจะรสชาติหนักหน่วงกว่า ไม่ได้เอาช้อนมาซดน้ำปลาร้า ดูสิลืมอีกแล้ว มีสาระแหน่จะเอาคิดตอนแรกคิดจะเอาสาระแหน่ใส่ด้วย ลืมอีกแล้ว คนแก่นี่ขี้ลืมจริงๆ เอา คนแก่ขี้ลืม เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เวลากินอาหารทำไมคอแม่จ๋าต้องร้องด้วย ใครเป็นมั่ง น่ะ ร้องอีกแล้ว มันเป็นอย่าง เนี่ย ร้องปันแข่งกันปันอึ่งอ่างหลังฝนตกเลย คอแม่จ๋า เอามาทุกคน ปิดท้าย เลิศ